สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันเช่นเคยนะคะ กับเซลล์นุ้ยนะคะ เซลล์รถบ้านน้องปายนะคะ อยู่ที่สาขาบางพลีนะคะ ร้านของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะคะ จนถึง หนึ่งทุ่มนะคะ มากันง่ายๆ มาได้สะดวกสบายเลยนะคะ เพราะว่าร้านของเราอยู่ติดถนนใหญ่นะคะ ถนนกิ่งแก้วบางพลีนะคะ ใกล้ๆกับสี่แยกคลองขุดนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับปากทางเข้าซอยวัดหลวงพ่อโตนั่นเองนะคะอ่าหรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ มาไม่ถูกนะคะ สามารถขอ location นะคะ ในช่องทาง inbox ได้เลยนะคะ เราจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินนะคะ คอยส่งรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับร้านให้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดที่ชมไลฟ์นี้อยู่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ ที่ไม่สะดวกในการเดินทางนะคะ มาที่ร้านนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ บริการได้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เพียงคุณเตรียมเอกสารนั่งรอที่บ้านได้เลยนะคะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ในการขอสินเชื่อรถยนต์นะคะ หรือว่าการจัดไฟแนนซ์นะคะ สี่อย่างเท่านั้นเองนะคะ ง่ายๆเลยนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะสำเนาบัตรประชาชนนะคะ สลิปเงินเดือนนะคะ หรือว่าอย่างสือรับรองเงินเดือนนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนเท่านั้นเองนะคะอ่าไม่ยุ่งยากเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ จะซื้อสดตัดสดนะคะ ก็ อ่ามาซื้อได้ง่าย ๆ เลยแถมได้ราคาพิเศษด้วยนะคะ แล้วเท่านั้นยังไม่พอเรามีเล่มพร้อมที่จะส่งมอบให้คุณเลยนะคะ ในวันที่ลูกค้ารับรถนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ นุ้ยจะพาไปชมรถที่เป็นแบรนด์ตลาดแบรนด์หลักนะคะ เป็นรถเป็นรุ่นที่ทุกคนนิยมนะคะ เป็นรุ่นที่ทุกคนตามหาเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ จอดทางด้านขวามือนุ้ยนี่เองนะคะอ่าพบกับคันนี้เลยนะคะ Honda นะคะ HRV นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นรุ่น E ตัวรองท็อปนะคะ คันนี้เลยนะคะ เป็นสีเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ รับประกันในส่วนของพลิกคว่ำตัดต่อชนหนักจมน้ำนะคะ ว่าไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ เรามีเอกสารการันตีจากทางร้านให้ด้วยนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีเดิมทั้งคันนะคะ ไม่เคยเก็บเกี่ยวสีอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ สีเดิมของเดิมนะคะ จากอ่าเจ้าของเดิมเลยนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ดูแลค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ รถสวยๆนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้านะคะ แล้วก็มีไฟนะคะตัว Daylight นะคะ นี่เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สภาพเดิมๆเลยทั้งคันนะคะ แม็กอลลอยของแท้นะคะ จากโรงงานนะคะ ดอกยางแน่นๆนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ คันนี้นะจ๊ะอ่ะกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ สามารถปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ ตัวกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ สามารถปรับออโต้ได้ด้วยนะคะ เวลาเราล็อกรถนะคะ กระจกไฟฟ้าตัวนี้นะคะ จะปรับพับนะคะ โดยอัตโนมัตินะคะ อ่าในส่วนของตัวมือจับนะคะ จะมีปุ่มสีดำๆด้านนี้อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นปุ่มนะคะที่สามารถล็อกแล้วก็ปลดล็อกรถได้ด้วยนะคะ เราพกกุญแจเพียงแค่ในตัวเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องเอารีโมทออกมากดแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะคันนี้นะคะ สภาพเดิมเลยทั้งคันนะคะใครอยากได้คันนี้ไปครอบครองนะคะ สามารถมาดูรถจริงได้เลยนะคะ อยู่กันที่สาขาบางพลีนะคะอ่าตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะ รองรับ อี แปดสิบห้า แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับซอก กล้องนะคะ ส่องภาพด้านหลังนะคะ ด้านนี้นะคะ เข้าออกจอดง่ายนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ในตัวด้วยนะคะ ตัวนี้อาจจะมองไม่เห็นว่าเซ็นเซอร์อยู่ตรงไหนนะคะ ตัวนี้จะซ่อนอยู่ภายในท้ายรถนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ได้มองเห็นเซ็นเซอร์ข้างนอก แต่ว่าตัวนี้จะมีทั้งกล้องแล้วก็ตัวสัญญาณกะระยะให้เราด้วยนะคะ อ่าในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ภายในก็กว้างขวางนะคะ ขนสัมภาระได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเบาะแยกนะคะ ตัวสองชิ้นนะคะ สามารถปรับพับได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ปรับพับได้ราบลงไปเลยนะคะอ่าใครที่แบบว่าจะเอาไปเป็นรถครอบครัวนะคะ หรือว่า คุณผู้ยงผู้หญิงนะคะอ่าทำงานออฟฟิศหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ อยากมีรายได้เสริมนะคะ เอาของไปขายนะคะ ตอนนี้ค้าขายออนไลน์นะคะ หรือว่าจะขนของไปขายตามตลาดนงตลาดนัดนะคะ ตัวนี้จะบอกว่าเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆ จุของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ใครอยากเห็นใครอยากดูรถจริงมากันได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างนะคะ อ่าข้างนอกว่าสวยแล้วนะคะ ข้างในนะคะออปชั่นก็ จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวรองท็อปนะคะ ดีไซน์ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ สวยหรูนะคะ ดูไฮโซมากเลยนะคะ เฉพาะ Honda ของเรานั่นเองนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ตัวนี้นะคะ เบาะนะคะก็เป็นเบาะหนังนะคะ นี่เลยนะคะ อยากจะโชว์กุญแจของเขานะคะ กุญแจตัวนี้นะคะ เป็นกุญแจ keyless นะคะ สามารถ กดปุ่มสตาร์ทได้ตัวนี้นะคะ สตาร์ทรถนะคะ เพียงสัมผัสปลายนิ้วมือของเรานั่นเองนะคะแอร์นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นแอร์ออโต้นะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ นี่เลย สามารถลดแล้วก็เพิ่มนะคะ ตัวนี้เป็นจอทัชสกรีนให้เราด้วยนะคะอำนวยสะดวกในการใช้งานนะคะอ่าแล้วก็มีในส่วนของเมนูตรงนี้ก็เป็นเมนูภาษาไทยเล่นง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังมัลติมีเดียนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ หรือว่าจะเชื่อมต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ที่เวลาเราอยากดูหนังฟังเพลงอยากดู YouTube นะคะ ตัวนี้ก็รองรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Android นะคะ หรือว่าเป็น iPhone นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ มีโทรศัพท์นะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถรับสายวางสายนะคะ สามารถรับโทรศัพท์ได้ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะนี่เลยนะคะ ช่อง ยู เอส บี ใช่ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ตัวนี้ก็มาแบบครบๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานง่ายมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ระบบเบรกตัวนี้ก็เป็นระบบเบรกไฟฟ้าแล้วนะคะ สามารถอ่า ล็อกเบรกนะคะ ด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็เป็น multifunction นะคะอ่าก็ย้ายจากที่ว่าเราจะไปสัมผัสหน้าจอตัวเนี้ย เราก็ใช้งานที่พวงมาลัยได้ด้วยนะคะ มีระบบ Cruise Control นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ Paddle Shift ด้วยนะคะ สามารถล็อกความเร็วอัตโนมัติได้ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะคะ อ่านี่นะคะ ช่องบลูทูธนะคะ รับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยนะคะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ อ่าแล้วก็เลขไมล์นะคะ ที่เราจะสามารถล็อกเป็นทริปได้ด้วยนะคะ มีทริป A ทริป B นะคะ เราอยากไปเที่ยวไหนตัวนี้เราสามารถล็อกได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ค่าเฉลี่ยหรือว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันตัวนี้นะคะ จอตัวนี้ก็บ่งบอกให้แล้วนะคะ สีเรือนไมล์ตัวนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้ถึงเจ็ดสีเลยนะคะ เราสามารถเลือกสีเรือนไมล์ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีชมพู สีแดง สีเหลือง สีเขียวนะคะ หรือว่าจะใช้ทุกสีเลยก็ได้นะคะ เราสามารถตั้งค่าได้นะคะ ที่ตัวเรือนไมล์ตัวนี้เราสามารถเลือกสีได้นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ ก็แบบค่อนข้างอุปกรณ์ที่มาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ อ่า เป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาดูรถได้เลยนะคะ อยู่กันที่สาขาบางพลีนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ มีให้คุณได้เลือกหลากหลายมากมายนะคะ เพราะว่าร้านของเรานะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะคะสำหรับ HRV นะคะ ตอนนี้นะคะที่สาขาบางพลีนะคะ มีให้เลือกประมาณ สี่ถึงห้า คัน มีสีขาว สีดำนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์นะคะ อยากได้ปีไหนรุ่นไหนสีไหนนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรหานุ้ยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เก้า สาม นะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ว่างเมื่อไหร่ก็โทรมาได้เลยนะคะ หรือจะมาเจอกันที่ร้านก็ได้นะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครอยากได้คันนี้ไปครอบครองนะคะ กับโปรโมชั่นนะคะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ เตรียมเงินมาแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แบงค์พันหนึ่งใบนะคะ สามารถเป็นเจ้าของรถได้เลยนะคะ กับคันนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษเอาไปเลยนะคะ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครอยากได้ไลฟ์นี้ ใครอยากได้คันนี้นะคะ แคปหน้าจอนี้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าราคานี้ถูกที่สุดแล้วนะคะ เอาไปเลยนะคะ ราคา สี่แสนหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครอยากได้ติดต่อนุ้ยมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ